สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาท ในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะข่าวในวันนี้ก็ยังมีเรื่องการพูดถึงกัปตันทีมคนใหม่ครับ ว่าจะเป็นใคร แล้วก็ตลาดซื้อขายก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามเรื่องราวตรงนั้นนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนครับ ขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดาแล้วก็เรดเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ใครที่อยากสดชื่นตลอดการเดินทางหรือว่าอยากสดชื่นจากการเรียกว่าทำงานแล้วง่วงเนี่ยนะฮะก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง 6.99 แสนบาท ตอกย้ำ MPV สุดคุ้มค่าครับ พร้อมขับฟรีถึง 90 วันครับ หรือว่าผ่อนเริ่มต้น 4,999 บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจก็สามารถไปดูกันได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ หรือว่าโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ข่าวที่น่าสนใจนี่นะฮะ ก็ไปเริ่มกันที่ทางด้านของริสเจมส์ครับ เขาบอกว่าบินไปที่ดูไบหลังจากจบฤดูกาลเพื่อมุ่งสู่การฝึกซ้อมในสภาพอากาศที่อบอุ่น และได้ร่วมงานกับเทรนเนอร์ส่วนตัว ซึ่งสิ่งนี้แสดงเห็นถึงวินัยที่ยอดเยี่ยมครับ และนี่คือตัวอย่างที่มอริโซ โปเชติโนชอบที่จะเห็นภาพแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรียกว่า activity หรือว่าการ แสดงถึงความมุ่งมั่นตั้งใจของริสเจมส์นะครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็นเบื้องหลังว่าช่วง pre-season นักเตะบางคนไปเที่ยว นักเตะบางคนอาจจะกลับบ้านพักผ่อน แต่ว่าริสเจมส์เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่พยายามที่จะฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาดีที่สุดอย่าลืมนะฮะซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยริสเจมส์เจ็บบ่อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นซีซั่นนี้ผมเชื่อว่าเขาก็คงอยากที่จะ เรียกว่ากลับมาลงเล่นให้ได้มากที่สุดนะครับ ขณะเดียวกันครับ The Athletic บอกว่าริสเจมส์เนี่ยพร้อมทำทุกอย่าง ที่แสดงถึงความมุ่งมั่นแบบสม่ำเสมอภายใต้การคุมทีมของโปเชติโนไม่ว่าตอนนี้เขาจะได้รับการแต่งตั้งเป็นกัปตันทีมหรือไม่ก็ตาม ซึ่งดูเหมือนว่าริสเจมส์จะรู้สึกภูมิใจกับโอกาสที่จะถูกมองว่าเป็นหน้าเป็นตาของสโมสรเชลซีนะครับ ขณะเดียวกันโปเชติโนก็ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมครับพูดถึงการทำงานร่วมกับเจ้าของทีมเชลซีครับเขาบอกผมมีความสุขจริงๆครับที่ได้มาที่เชลซีตอนนี้เรากำลังทำงานอย่างหนักมาก ผมเชื่อมั่นในสโมสรฟุตบอลแห่งนี้ครับผมไว้ใจในตัวของพอลวินสแตนลีย์ ลอเรนซ์สจวตครับ และเจ้าของที่จัดการหาสิ่งดีๆที่สุด ให้เราได้เข้าแข่งขัน พวกเขาเป็นคนฉลาดครับ จากนี้เนี่ยผมจะมีส่วนร่วมมากขึ้น ผมจะทำงานร่วมกับพวกเขาเพื่อตัดสินใจร่วมกับพอลและลอเรนซ์ครับ และเราจะทำงานอย่างใกล้ชิดเพื่อตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสโมสร ประสบการณ์ทำให้คุณเข้าใจอะไรได้ดีขึ้นครับ ทั้งเกี่ยวกับเกมแล้วก็วิธีปฏิบัติตัวด้วย ผมเป็นโค้ชที่ดีขึ้น และจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน ผมต้องการพิสูจน์ตัวเอง นี่คือแรงจูงใจและมันเป็นส่วนหนึ่งในตัวตนของผมนะครับ ขณะเดียวกันครับก็โปเชติโนออกมาพูดถึงเลวายโควิลแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้ครับเขาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเราได้คุยกันครับทั้งเลวายโควิลแล้วก็โนนี่มาดูเอเก้เขารู้จักมาดูเอเก้จากสเปอร์ชุด U18 ผมขอให้ทุกอย่างที่ดีที่สุดสำหรับผมวันพรุ่งนี้ เรากำลังรอพวกเขากลับมาร่วมทีมครับวันที่เราบินไปอเมริกาพวกเขาจะมาร่วมทีมกับเรานะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้จอห์นเทอร์รี่ครับก็ได้มีการโพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวยืนยันว่าเขากลับมาสู่สโมสรเชลซีแล้วและจะทำงานร่วมกับอะคาเดมี่ของสโมสรนะครับเพราะฉะนั้นจอห์นเทอร์รี่ก็จะได้เจอกับมาริโซ โปเชติโนอย่างแน่นอนนะครับ ขณะเดียวกันเมื่อมีสื่อเนี่ยไปถามโปเชติโนตอบนักข่าวเรื่องเมสันเมาส์ครับเขาบอกว่าผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเมสันเมาส์นะครับแต่เราต้องเดินหน้าต่อไปอดีตก็คืออดีต ตอนนี้ยังไม่ใช่ทั้งทีมของเราครับตอนนี้เรายังค่อนข้างเปิดกว้างมากๆเรามีคุณภาพครับและเราจะเพิ่มคุณภาพให้มากยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้โปเชติโนยังพูดถึงโรเมลูลูคาคูครับหลายคนสอบถามสถานการณ์ว่าพอชจะทำยังไงกับลูคาคูใช่ไหมฮะพอชบอกว่าเขาต้องกลับมาในวันที่ 12-13 กรกฎาคมนี้ครับเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของทีมในการเริ่มต้นปรีซีซั่นเมื่อนักเตะมาถึงแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่พวกเขาต้องทำคือเข้ามาที่ออฟฟิศของผมและกล่าวทักทายกับผมนั่นคือสิ่งที่ผมคาดหวังถ้าเขายังเป็นผู้เล่นเชลซีนะครับ เชิงเหมือนคู่เหมือนกันครับคือประมาณว่า ถ้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องมาทักทายกูก่อนนะครับแล้วก็ที่เหลือนี่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะนอกจากนี้ครับโปเชติโน่ยังพูดถึงความจำเป็นในการเซ็นสัญญากับกองหน้าคนใหม่นะครับเขาบอกว่าเราก็ต้องพร้อมครับ จะทำถ้าจำเป็นหรือบางทีเนี่ยอาจจะลงซ้อมปรีซีซั่นและพบว่าเราต้องการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆมากกว่าหรือเสริมทัพนักเตะที่ทำประตูได้หรือแม้แต่อาจจะพบว่าเรามีทีมที่เพียงพอแล้วนะครับพูดง่ายๆว่าบทสัมภาษณ์โปเชติโน่เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าแกจะเสริมกองหน้าตัวเป้าเข้ามาหรือเปล่าก็พูดลักษณะที่ว่าเสริมถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ต้องเสริมนะฮะแต่ว่าตอนนี้จากบทสัมภาษณ์ไม่รู้จะออกทิศทางไหนนะสำหรับกองหน้าสำหรับเชลซีนะครับ ขณะเดียวกัน The Athletic ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยเปิดรับข้อเสนอดีลของคอนอร์กาลาเกอร์แล้วก็เทรโวชาโลบาในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้เป็นรายงานจาก The Athletic นะฮะเพราะฉะนั้น2คนนี้เนี่ยตลาดยังไม่ปิดยังมีโอกาสโดนขายนะครับ ส่วนดีลที่เป็น Here We Go เมื่อวานนี้ก็คือเอซีมิลานเนี่ยบรรลุข้อตกลงคว้าตัวคริสเตียนพูลิซิชจากเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยตกลงกันได้ในราคา 17 ล้านปอนด์ไม่รวมโบนัสและจะมีการนัดตรวจร่างกายและเปิดตัวกับนักเตะในเร็วๆนี้ครับ ส่วนฝั่งของดิมาซิโอครับรายงานว่าพูลิซิชเนี่ยจะเปิดตัวกับมิลานหลังจากตกลงค่าตัวกับเชลซีได้ที่ประมาณ 20 ล้านยูโรโดยมีโบนัสอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมในดีลข้อตกลงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในพูลิซิชย้ายแน่ครับแค่รอชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะฮะ ขณะเดียวกันครับนักข่าวจากบราซิลครับอ้างว่าเชลซีและเอเย่นของอังเดรซานโตสเนี่ยได้รับการติดต่อจากบาร์เซโลนาครับซึ่งให้ความสนใจมิดฟิลด์รายนี้แล้วก็การเจรจากำลังดำเนินอยู่ข่าวนี้ตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับเป็นข่าวจากลูคัสเปโดรซาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าแกเป็นใครนะครับแล้วก็บาซ่าเนี่ยจะมาเจรจาอังเดรซานโตสคือโทษนะซานโตสได้เพิ่งมาครับมึงจะเอาเลยเหรอเพราะฉะนั้นข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวลือนะฮะ นอกจากนี้ครับ โรมาโน่ก็ตอบทันทีครับบอกว่าเชลซีเนี่ย ไม่ได้คุยกับทีมไหนทั้งสิ้นเกี่ยวกับอังเดรซานโตสนะครับก่อนหน้านี้เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วมีข่าวปอโต้สนใจจะยืมตัวนะฮะแต่ว่าล่าสุดครับ โรมาโน่บอกว่าเชลซีไม่ได้คุยกับทีมไหนทั้งนั้นนะฮะเกี่ยวกับอังเดรซานโตสนะฮะ นอกจากนี้ครับล่าสุดเรื่องของมอยเซสไคเซโดครับออกมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับ ตัวเองนะฮะพูดถึงเรื่องการย้ายทีมครับกับสื่อท้องถิ่นในเอกวาดอร์ครับเขาบอกผมก็รออยู่ครับไม่ว่าพระเจ้าจะตัดสินใจอย่างไรพระองค์รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับผมนะครับ ซึ่งโรมาโน่ก็ออกมาอัปเดตอันนี้คือล่าสุดนะครับของไคเซโดโรมาโน่บอกว่าเชลซีกำลังดำเนินการในดีลของไคเซโดครับและไม่กังวลเกี่ยวกับสโมสรอื่นการเจรจาโดยตรงกำลังดำเนินอยู่ครับเมื่อมีการตกลงกันได้เชลซีจะเสนอราคาทันทีแต่ยังไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับราคาสุดท้ายนะครับ ยังไม่รู้นะฮะว่าสุดท้ายจะลงเอยเมื่อไหร่นะแต่อาทิตย์หน้าน่าจะชัดเจนขึ้นนะครับสำหรับเคสของมอยเซสไคเซโดนะครับ ขณะที่อาร์สครับสื่อดังจาก สเปนรายงานว่าเจ้าฟิลิกเนี่ยอยากย้ายไปเปเชแต่สุดท้ายแล้วน่าจะได้อยู่กับแอตมาดริดต่อไปเพราะทีมตราหมีเรียกร้องค่าตัวระดับ100ล้านยูโรหากจะขายนักเตะนะครับเพราะฉะนั้นในเคสของ ทางเจ้าฟิลิกเนี่ยกับเชลซีนี่ลืมไม่ได้เลยครับถ้าค่าตัวระดับ100ล้านยูโรในเชลซีไม่จ่ายแน่ๆนะฮะ นอกจากนี้ครับข่าวอื่นที่น่าสนใจมีรายงานว่าเปเชเนี่ยเชื่อว่าเอ็มบัปเป้ ตกลงไปเรอัลมาดริดแบบฟรีเอเย่นแน่นอนในซัมเมอร์หน้าดังนั้นเนี่ยจะพร้อมขายทันทีหากมีสโมสรไหนยื่นขอซื้อตัวมาในราคาสูงๆโดยไม่สนว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามนะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยนัสเซอร์เอลเคลฟี่รายงานแล้วว่าโหซื้อมาตั้ง180ล้านยูโรเนี่ยคงไม่ปล่อยเอ็มบัปเป้ไปใน ราคาถูกหรือฟรีแน่นอนนะครับ ขณะที่ ESPN ครับบอกว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยเชื่อว่าตนเองคงต้องย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ เนื่องจากไม่ต่อสัญญากับเปแอสเชที่กำลังจะหมดลงในปีหน้า โดยออปชั่นตอนนี้ก็คือการไปเรอัลมาดริดนะครับหลายคนสงสัยว่าทำไมเชลซีถึงไม่ยื่นข้อเสนอสำหรับเอ็มบัปเป้นะฮะคือเอ็มบัปเป้ใจแกมุ่งไปมาดริดมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเชลซีก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ยื่นข้อเสนอดีกว่านะฮะส่วน Independent เนี่ยบอกว่าตอนแรกเนี่ยหากเอ็มบัปเป้ย้ายทีมจริงๆเนี่ยเขาต้องการไปพรีเมียร์ลีกและต้องการลงเล่นให้กับอาร์เซนอลแต่เขามีค่าตัวและค่าเหนื่อยที่เกินอาร์เซนอลต้องจ่ายมากๆนะครับดังนั้นจึงไม่มีการติดต่อกันระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับซึ่งค่าเหนื่อยแกนี่ก็ระดับเกือบๆ100ล้านปอนด์นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสจะย้ายไปอาร์เซนอลยากมากๆนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็มีรายงานว่าโรมาโน่ออกมาเปิดเผยว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับอังเดรโอนาน่าแล้วนะครับก็แมนยูเนี่ยยื่นข้อเสนอ45ล้านยูโรบวกกับโบนัสอีก5ล้านยูโรแต่ว่าอินเตอร์มิลานปฏิเสธนะครับโดยที่อินเตอร์ต้องการ60ล้านยูโรแล้วดูเหมือนว่าแมนยูก็น่าจะจำใจจะต้องจ่ายนะครับเพราะว่าดาบิด เคอาก็หมดสัญญาไปแล้วด้วยที่เหลือก็ข่าวมีแมนยูครับจะส่งเมสันกรีนวูดไปให้กับอตาลันตาครับเพื่อเกี่ยวเนื่องกับดีลของรัสมุสฮอยลุนนะครับก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นอย่างไรนะสำหรับดีลนี้นะครับนี่เป็นข่าวฟุตบอลทั้งหมดเลยครับที่นำมาฝากกันเดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมไปเจอได้ในเพจของปาล์ม3บาท5บาทแล้วก็คืนนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์พูดคุยกันในช่วงเวลา 4 ทุ่มนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ